เพียงแค่เพียงแค่ความรู้สึก และการตื่นขึ้นมา เพียงแค่การรับรู้ หรือสิ่งที่เรียกว่าหัวใจมันกำลัง มันกำลังทักทาย มันกำลังรู้สึกกับตัวมันเอง มันทำให้ผมลุกขึ้นมา เพื่อบอกเล่าประสบการณ์และความรู้สึกนี้กับพวกเราทุกคน มันเป็นกระบวนการของการ ของการวาร์ปที่เราเรียกว่าวาร์ปโค้ช ซึ่งแปลเป็นความหมายแบบฟิสิกส์ก็คือ อานุภาพของการสั่นสะเทือนที่มีความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง หรืออานุภาพทางควอนตัมที่เรียกว่า quantum field สนามพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอนันตจักรวาลคือทุกสิ่งเชื่อมโยงกันหมด ความรู้สึกของเรา ก็เกี่ยวข้องกับฝนที่ตกลงมาหรือดวงอาทิตย์ที่ส่งแสงสว่างความรู้สึกของเรามีผลกับอารมณ์ของตัวเราและผู้คนรอบตัวเราหรือแม้แต่ผู้คน รอบตัวเราส่งผลกับอารมณ์และความรู้สึกของเขากับสิ่งที่เรากำลังได้รับ ดอกไม้บานที่ซูดาน หิมะตกที่ทิเบต เทือกเขาหิมาลัยใน เนปาลในจีนในสิกขิม แต่ใน แทนซาเนียในแอฟริกาใน ทะเลทรายซาฮารา กลับเกิด พายุหิมะพายุ ทะเลทราย ใน นครลอสแอนเจลิสใน โตเกียวกลับเกิดแผ่นดินไหว นี่คือการสั่นสะเทือนของอานุภาพของควอนตัม ของชีวิตที่ทำให้เกิดสรรพสิ่ง ในแบบของปฏิจจสมุปบาทหรือความเป็นเช่นนั้นเอง การเรียนรู้กระบวนการของชีวิตที่ลึกซึ้งจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการถอดรหัสความสำเร็จ จุดเริ่มต้นของการสั่นสะเทือนอานุภาพ ของจักรวาล ที่เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของสรรพสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวกับเรา เราแยกไม่ออกจาก ดักแด้ที่ในที่สุดมันก็ลอกคราบทลายรังไหมกลายเป็นผีเสื้อเราแยกไม่ออกจากสายลมและแสงตะวันที่หล่อหลอมให้หยดน้ำกลายเป็นก้อนเมฆและมหาสมุทรในที่สุดกลับกลายเป็นหนึ่งเดียวกับ ท้องทะเลมหาสมุทรในที่สุด เราไม่สามารถ แบ่งแยกหยดน้ำ หยดน้ำค้างที่มันเกาะอยู่บนยอดหญ้า ที่มันหลอมรวมกลายเป็นไอน้ำแล้วกลับไปสู่ ท้องฟ้า กลายเป็นมหาสมุทรในที่สุดได้ฉันใด กระบวนการของการวาร์ปโค้ดของการมีชีวิตอยู่ บนโลกใบนี้จึงเป็นกระบวนการแห่งความล้ำลึก ที่เราแค่รู้สึกถึงชีวิต รู้สึกถึงความมีอยู่ รู้สึกถึงความปรารถนา ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตปรารถนาที่จะใช้ทุกๆลมหายใจด้วยความรักด้วยความกล้าหาญด้วยความเด็ดเดี่ยวด้วยการพร้อมที่จะ ที่จะแลก ที่จะพลี ที่จะอุทิศตัวเอง เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เราที่เราปรารถนาใช่ไหมล่ะ เพื่อสิ่งที่มันงดงามของชีวิตทุกๆลมหายใจใช่ไหมล่ะ หรือเพื่อชุบลมหายใจของชีวิตที่เราเหลืออยู่ที่เรามีอยู่ ไม่ให้เป็นลมหายใจที่เหือดแห้งและสิ้นหวังไม่ให้เป็นลมหายใจที่ขาดแคลน และไร้ค่า ให้ลมหายใจของเราให้จิตวิญญาณของเรามันฟูฟ่อง เหมือน ก้อนเมฆที่มันล่องลอย ให้ลมหายใจให้วิญญาณของเรามันสว่างไสวเหมือนดวงตะวันที่มันสาดส่องลงสู่ พื้นพิภพ ให้จิตวิญญาณของเรามันสว่างไสวดุจดัง ดวงพระจันทร์วันเพ็ญที่มันเปล่งประกายรัศมี ในยามค่ำคืน มันคือความรู้สึกไง ความรู้สึกที่ผมปฏิเสธไม่ได้ว่า มันคือชีวิตชีวิตที่เรารู้สึกมันคือชีวิตที่เรารู้สึกและมันคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา